สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อนในกลุ่ม วี พี ของบิ๊กจอร์สนะครับ ที่ตามบิ๊กจอร์สเมื่อคืนนี้ เข้าเกือบทุกคู่นะครับ วันนี้ครับบิ๊กจอร์สมีทีเด็ดอีกหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำในลีกสวีเดนครับ นี่ครับ คู่ระหว่างนอร์บี้ครับ อันดับสี่เจ้าบ้านครับ พบกับอะโคโพลิสอันดับสิบสี่ทีมเยือนครับ คู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนบ้านเราครับ คู่นี้บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สนะครับ นี่ครับ มาดูเจ้าบ้านก่อนนะครับ เพราะทำไมถึงกดสูงแรกนะครับ นี่ครับ สิบนัดหลังสุดครับ มีทั้งหมดเจ็ดเกม มีแค่สามเกมเท่านั้นครับ ที่ไม่มีสกอร์ครับ ที่เสมอศูนย์ศูนย์ และเรามาดูทีมเยือนนะครับ อย่างอะโคโพลิสนะครับ สูงแรกของเขาครับ สิบนัดหลังสุดมีทั้งหมดแปดเกม มีแค่สองเกมเท่านั้นครับ ที่ไม่มีสกอร์ที่เสมอศูนย์ศูนย์นะครับ ฟันธงครับ บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาหนึ่งลูกครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจคู่นี้นะครับ สูงแรก และยังไม่เข้าใจเชิงลึกมากกว่านี้นะครับ แอดไลน์หาบิ๊กจอร์สนะครับ ไลน์บิ๊กจอร์สอยู่ใต้คลิปเลยครับ และตอนนี้เว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับ มีสองเว็บครับ ยูฟ่าโมฟันกับ เอ เอ็ม บี นะครับ เหตุผลนะครับ เพราะอะไรครับ พูดถึงยูฟ่าโมฟันก่อนแล้วกันครับ เพราะได้ค่าน้ำมากที่สุดกว่าเว็บอื่นๆนะครับ ราคาน้ำมากที่สุด ส่วน เอ เอ็ม บี นะครับ นี่ครับ เอ เอ็ม บี มีเกมมากที่สุดกว่าเว็บอื่นๆนะครับ หลังจากเราเล่นบอลเสร็จแล้วเราก็มาเอ่อผ่อนคลายกับเกมครับ เพราะเขามีเกมมากที่สุดกว่าเว็บอื่นๆนะครับ นี่ครับ เอ เอ็ม บี ทั้งสองเว็บนี้มีโปรนะครับ ฝากหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟรี ห้าสิบ บาทครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ของ Big j o s นะครับ นี่ครับ กลุ่ม วี พี ของ Big j o s มีทั้งการวิเคราะห์บอล เทคนิค การเล่นไพ่ มีทุกอย่างครับ บอลสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี มีหมดครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ กลุ่ม Big j o s เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มนะครับ แอดไลน์หา Big j o s นะครับ ไลน์ Big j o s ก็ J O S S underscore แปดสิบแปด นะครับ ไลน์ส่วนตัว Big j o s แอดไลน์มาได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ ไม่คิดตังค์ครับ สำหรับวันนี้ Big j o s ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big j o s ด้วยนะครับ สวัสดีครับ